เอาเรื่อง ไปแล้วครับ ไปครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องผมมาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันที่เก่าครับผม ได้เวลาแล้วครับการแสดงนะครับพี่น้อง โอ้มือนี่ยานบ่ได้แลนอยู่ครับ ลมแห้งขนาด ตอดหางนะครับ ชมพู่เฮานะครับ ขยับหัวมันลงน้อยนึงนะครับเบิ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ รุ่นไปชมกันครับผมจะมาทานคือเตาบอหรือจะเป็นลมหัวกุดนะครับ ลมแห้งครับผมเหมือนนี้ ลมแปดลมสิบหมดแล้วครับตอน เด็กมาว่า ยี่สิบครับเพิ่นว่านะครับแต่ว่ายังบ่แน่นอนคือเราครับผม มาทานบอนะครับ ลมแห้งครับผม อย่าบินไปทำกันครับผมเสียงนาหน่อยค่อยหน้าเงานะครับพร้อมเสมอนะครับ ปล่อยทุกวันนะครับ อยู่ดอดจอดเตียงเกือบเบิดสุคืนนะครับนี่เมื่อคืนนี้นะครับอีชมพู่ลงนะครับ มื้อนี้น่าจะบ่ลงนะครับอีชมพู่ เอาเรื่อง ไปแล้วครับ จับไปซื้อกันขึ้นนะครับ อ่าครับผมบินแล้วนะครับ ไล่เสือกันนะครับตอนนี้มันเลยเดา ลมแห้งกับตะวันห้างนะครับมันสายดันเฮาบ่ได้สนใจฝ่าใส่ฝนนะครับ ใส่ลมครับแลน ลมต้องใช้เปลี่ยนทิศครับแลนขึ้นทางปีนะครับอู้มันจะยืน ลมไม่ออกทางนี้ยังหน่อยนะครับ นี่ครับผมบินคือเขาครับผมไปเอาอีแดงขึ้นก่อนครับผม ไปครับผมเอาอีแดงขึ้นน้ำกันครับผมพี่น้องครับ ลมดีครับผู้ใส่เฮานะครับ ไปครับผม ใส่ ปล่อยสือมา เห็ดมาปล่อย เห็ดวาวเห็ดมาปล่อยครับปล่อยคู่มือลมมีก็ปล่อยลมแห้งก็ปล่อยลมค่อยก็ปล่อยนะครับ ถอดหางคือเก่าครับผมลมแห้งก็ถอดหางครับ บ่มีผลอีหยังลมแห้งลมค่อยใส่หางบ่ใส่หางนะครับ อาจับสมดุลมันได้นะครับ รู้จักหลักการรู้จักหยังก็บ่ยากนะครับว่าวนะครับเป็นง่ายๆครับผม บางคนโอ้ยผมก็เห็นยากหมุนนะครับหมุนนะครับกันเฮ็ด สำคัญคือปีกนะครับปีกทอกันนี่ เฮ็ดจังไดก็ขึ้นครับ แต่เราปีกทอกันมันแข็งกับแข็งนำกันครับผม ขันบักเนื้อขางหนึ่งแข็งขางหนึ่งอ่อนละเอาแล้วยากนำนะครับ นะครับผม ไปครับผมปล่อยวางกันครับผม ขับมาเอาผ้าที่ย่างนะครับปล่อยวาวนะครับ ฝ่าลำคาญกันเด้อครับผู้เขามาเบิ่งนะครับ เอาแต่สองดวงนี่ขึ้นนะครับ <laughs> มีสองดวงนะครับ จุฬาหน่อยค่อยนางไปแล้วนะครับเพิ่นเอาไปเล่นนะครับ ทางเมืองเข็มนะครับ เลยยังสองตัวครับผม ครับผมถอดหางนะครับ สองระบบนะครับวาว ไม่ยากครับผม นะครับผมตั้ง กล่องนะครับผม ครับผมปล่อยวาวน้ำกันครับผม เวลาผ่าขวนเหมาะแล้วครับ ไป ไปแล้วครับผม ง่ายๆนะครับ สายเบานะครับ ผมไม่มีปัญญาแล่นครับโยนขึ้นก็ขึ้นครับ ครับไปว่าแล่นขึ้นแล้วนะครับ โอ้มาทานแล้วครับ ไปได้
เบิ่งมันกับเบิ่งมันขึ้นมันการทรงโตมันเบาขึ้นกว่าเก่า
ครับผม มาทานแล้วครับพี่น้อง ปูแล้วครับ ยังไงคือเตาอยู่บ่เมื่อนี่
โอ้ยคือเตา
อืมหายใส่ว่าคือเตานะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ
สอดแจงก็สอดแจงที่คือมือแล้ว
สื่อว่า สื่อเขาบ่ดีปันทอยเดาเนาะเฮ็ดเอาใครแน่เนาะ ได้แนวใดบ่มัก
มากเนี่ย
แข็งมักอ่อนบ่ได้มักเลยครับ สายเบานะครับมันสื่อเข้ามาโอ้ยบ่ได้ดังใจเฮ็ดเอาเองนะครับมันจังสำบายใจนะครับ คนเฮามันมักบ่คือกันครับผม
เนี่ยได้เฮ็ดเอา
แม่นครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ที่นี่เอ้ยผมบาน เบิ่งที่บาน
คือเตา
คือเตา